เริ่มนะ
อืม
สวัสดีครับแหมวันนี้ครับซึ่งเป็นช่วงตอนเย็นละ
สวัสดีครับ ครับ
เฮียสมพงษ์ครับเพื่อนเราวันนี้ก็มาเยี่ยมผมถึงบ้านเลย
อ่า
ซึ่งเฮียเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
อ่าเครื่องซักผ้า
นะครับเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วก็มีทีวี แอล จี ราคาถูกด้วย
โอ้โหมีทีวี แอล จี ด้วย
อ่า
ซึ่งวันนี้เฮียก็บอกว่าในคอนเซปต์ที่เราคุยกันนะครับเศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
เงินสดไม่มีก็เอาสินค้ามาแลกกัน
ใช่
วันนี้เฮียเขาเอาโซลาร์เซลล์มาแลก
อ่า
นะครับไอเฮียโซลาร์เซลล์เป็นยังไงเนี่ย โซลาร์เซลล์ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์
ก็ ใช่ครับ
อ่าฮะ ที่เฮียเป็นตัวแทนขายอยู่
ใช่ครับ
ครับนะครับนอกจากโซลาร์เซลล์แล้วเฮียก็จะเอาเครื่องซักผ้ามาแลก
ก็ ครับ
อืมเห็นไหม
ใช้ไฟฟ้าหลายอย่างครับจะจะทยอยกันไป
เห็นไหมครับก็ค่อยๆทำกันแต่วันนี้เฮียเอาดูดิครับเอามาแลกกับอะไรผมเนี่ย
อ่า ครับ บานาน่า
เอามาแลกกับบานาน่า <laughs> แลกกล้วยวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะให้เฮีย
อืม
ครับครับ
เออผมก็เอาผักให้เฮียไปทานก่อน
เออ
อืม
นะครับเอาผักสดไปนะครับอันนี้เป็นผักปลอดสารพิษ
ใช่ครับ
อ่าจากราชบุรี เห็นไหมครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือพอดีผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว นะครับวันนี้เฮียก็มาเช่ารถกระบะผม
ใช่ครับ
นะครับเป็นรถกระบะเป็นปิกอัพเพื่อขนของ
ด้วย ด้วยความอนุเคราะห์
อ่า
เพราะว่าผมขับรถเก๋งมาจากเชียงใหม่
ครับ
ก็ใช้ขนของไม่ได้ ทางเฮียก็จัดกระบะให้ผม
อ่าเฮียเขาจะเอาไปขนทีวีเอาไปขนเครื่องซักผ้าไปติดตั้งที่อยู่ในกรุงเทพ
ใช่ ใช่ใช่
เขาก็มาเช่าเฮียได้จ่ายตังค์ผมไหมเนี่ย
ไม่ได้จ่ายเลยครับ
ไม่ได้จ่ายตังค์เลยเห็นไหม
อ่า
อ่าเราก็แลกกัน
ใช่
เนี่ยครับก็คือเป็นที่มา
เกื้อหนุนเกื้อหนุนกัน
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน
นะช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน
ครับ
ครับก็นี่คือสังคมแห่งคนที่มีน้ำใจ
ใช่
นะครับแล้วก็พวกเราครับนอกจากจะมีน้ำใจแล้วผิดถูกเรายังให้อภัย
อภัยการ
ซึ่งกันและกันครับ
ครับครับ
ก็นะครับร่วมกันสร้างโลกใบใหม่ไม่ใช้เงิน
ใช่ครับ
นะครับกับพวกเรานะขอบพระคุณเฮียสมพงษ์มากครับวันนี้มาเยี่ยมกัน
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบคุณครับเดี๋ยวทักกันได้ครับทักทายกันได้ก็เดี๋ยวจะมีการแลกเปลี่ยนแล้วแลกเบอร์แล้วก็ติดต่อมาทางนี้ครับ
ั บสวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ครับ
เอาเลย
วันนี้จะกลับพอดีก็มีของติดในรถก็ก็เลยมาฝากเฮียเป็นส่วนหนึ่งก็คือทาน รีโมททานใส่ได้หลายอย่างครับสามเอ
โอ้โหเห็นไหมครับน้ำใจ
ราคาถูกของเกาหลี
อืมขอบคุณครับ
แล้วก็เคสมือถือมีหลายรุ่น
โอ้โหเห็นไหมครับนี่เป็นน้ำใจครับก่อนกลับบ้านบอกแกมาอยู่ในรถผมว่างั้นโอ้โหมาฝากเลย <laughs> สุดยอดจริงๆอ่าขอบพระคุณมากครับเฮียขอบคุณคร
ครับผมอ่า
ครับครับ
ับนี่ก่อนกลับบ้านครับ
ครับ
<laughs> ไปอ่ะ